ป่ทาคนมาไทยครั้งแรกรอบ 3 ปี หลังรัฐประหารพม่า ป่ทาคนนายแบบคนดังชาวเมียนมาเปิดใจกับสื่อมวลชนไทย หลังไม่ได้เดินทางมาประเทศไทย 3 ปี เนื่องจากเหตุการณ์รัฐประหารที่พม่า มาเมืองไทยครั้งนี้ตั้งใจมาเพื่อพักผ่อนและทำงานที่ค้างไว้ ปัจจุบันมีงานละครที่ประเทศพม่า มีซีรีส์ที่ประเทศกัมพูชา และจะได้เซ็นสัญญาที่ประเทศจีนภายในเดือนกันยายนนี้ส่วนผลงานในประเทศไทยมีละครติดต่อเข้ามา 3 เรื่อง น่าจะได้เริ่มประมาณเดือนตุลาคม ถึงพฤศจิกายนในปีนี้ และยังไม่ทราบว่าเป็นนางเอกคนไหน โดยไปบอกว่าถ้ารู้ว่าเป็นใครจะรีบบอกคนแรก นอกจากนี้ป่ทาคนยังได้เรียนรู้ภาษาไทยและภาษาจีนพร้อมพูดภาษาไทยว่า สวัสดีครับ ผมรักประเทศไทยมากๆ และเผยด้วยว่าอยากไปเที่ยวพัทยา ส่วนอาหารไทยที่อยากกิน น้ำพริกกะปิ เพราะเป็นอาหารที่ชอบนอกจากนี้ยังมีผัดไทยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอีกด้วย หลังจากนี้ป่ทาคนจะอยู่ประเทศไทย 6 วัน ก่อนจะเดินทางไปถ่ายละครที่ประเทศกัมพูชา พร้อมบอกกับแฟนคลับชาวไทยว่า หลายๆเรื่องในประเทศเขาพูดไม่ได้ อยากขอบคุณแฟนคลับชาวไทย และมาครั้งนี้ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสะดวก ขอโทษแฟนคลับเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintini.com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ